ปริ้นออกมาได้ทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ ผลการเรียนนักเรียนนะครับ ผลการศึกษากรณียังไม่จบการศึกษา แล้วก็ผลการศึกษานะครับอาจารย์สามารถเลือกปริ้นเอาออกมาได้นะครับปพ5นะครับ ก็จะเป็นการเลือกรายวิชานะครับ เลือกชั้น เลือกห้อง แล้วก็รายวิชานะครับ ว่าเราจะพิมพ์เอกสารส่วนใดนะครับ จะมีปกให้เราดาวน์โหลดนะครับ ถ้าอาจารย์ import รูปเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ก็โลโก้ของโรงเรียนก็จะมาแสดงแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าปกของเอกสารปพ5นะครับ อาจารย์สามารถดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ หรือปริ้นเก็บไว้ในโรงเรียนได้นะครับ รวมถึงส่วนอื่นๆนะครับ ทั้งโครงสร้างรายวิชา เวลาเรียนอ่านคิดวิเคราะห์ ประเมินตัวชี้วัดไปจนถึงสรุปผลการเรียนนะครับ อันนี้จะเป็นการแก้เกรดย้อนหลังครับ ก็จะคล้ายๆกับที่ผมอธิบายในส่วนของครูผู้สอนเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมจะโยกมาใส่ให้กับแอปทะเบียนวัดผลให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ครูทะเบียนเขาจะมีผลการเรียนเด็กตอนกรณีแก้ข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมเขาสามารถมาแก้เกรดให้กับเด็กนักเรียนได้เลยนะครับ